สวัสดีครับวันนี้หมารวยภาพมาตามในทางของหลวงปู่นะครับนาทิตเอามาให้เราเด้อนะครับเบอร์ว่านเขาทั้งบนทั้งล่างเก้าสามเก้าแปดนะครับสำหรับลาวสตาร์วันนี้นะครับ มาแต่แล้วนะครับด่วนๆสามารถไปซื้อลาวสตาร์ยันฮอดลาวพัฒนาลองไปติดตามกันด่วนๆนะครับ ว่าหลวงปู่ให้เลขมาสามตัวนะครับ เป็นเลขตัวใดไปติดตามกันด่วนๆเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาทิตครับ
สวัสดีค่ะอาทิตย์
ครับสวัสดีครับเป็นตัวเอวันนี้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนนะฮะวันนี้ตามเลขเล่าตาหลวงปู่เนาะ
ค่ะ
ครับผมว่านโอ้เป็นไงเขาคักเลยว่านเนี่ย
อืม โอ้ยเขาทั้งบนทั้งล่างนี่เล่าจะตาแล้ว
เออ
ทั้งสามเก้าทั้งแปดเก้าอ่ะ
หมู่บ้านบ่เห็นมันบ่ได้บ่ได้ซื้อนำ
อืม
<laughs> บ่เห็นเดี๋ยวไม่ได้ซื้อแล้วเลยบ่
<laughs> อ่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ถ่ายนำหมอรวยหมู่บ้าน
ครับ อืม
เมื่อวานบ๊ายบายเด้อเนาะรวยเนาะบ่ายโมงนี่แหละ
เออ
บ่ได้เคลียร์เบิ่งหมู่บ้านอันนั้น
เพิ่นหนีจากผัวอยู่
อืม
โอ้ย
โอ้เมื่อวานนี่ว่านี่โอเค
เออเพิ่นหนีจากผัวกับยายท้ายน้ำไม่ดอก
<laughs> ยายนี่เว้าแต่จั่งซี้เนาะ
เออเมื่อวานเออ
เอ้ย
เมื่อวานบ่ได้บ่ได้บ่โซ่มันน้ำหลวงปู่มันบ่
เออ
ค่ะเพราะว่าบ่ได้
แม่น
อืม
นั่นบ่ได้เห็นนำเพิ่นบ่ได้เคลียร์เบิ่งในคลิป
อืม
มื้อนี้ล่ะสิโชค
มื้อเช้าเพิ่น
มื้อนี้ล่ะสิโชคนำเพิ่น
มื้อเช้าเพิ่นก็ให้ไอ้เพิ่นให้ครูบาอยู่วัดแล้วมาบอก
เออเออเอาเดี๋ยว
ที่เอิ้นข่อยมื้อเช้าแหม
เออเอาเพิ่นเอิ้นเลยเด้อ
เออ
อืม
เพิ่นเห็น
มื้อนี้ล่ะสิโชคนำเพิ่นมื้อนี้ล่ะ
พอไว้เด้อได้ทายไหมเด้อ
อืมเพิ่น
อย่าอย่าเว้าไวสิได้ถ่าย <laughs> อย่าฟ้าวบอกเลข
อืมเพิ่นเดินเมื่อวานเนี่ยเพิ่นเลยให้หม่อมโอ้ให้ครูบาเพิ่นอยู่วัดแหละมาเอิ้นมื้อเช้า
อืม
หมานบ่พะนะว่าบ่หมานเด้อครับว่าเนาะผมบ่ได้เล่นนั่นดอก
บอกพูดว่าของว่าแล้วสิบอกเลขสิบอกซื้อเลข
บอก
อืมสิบ่เล่นหวยเล่นเบอร์นะ
บอกแต่เอฟ ซีแต่ว่า บอกแต่ เอฟ ซีแต่ว่าบ่ซื้ออ่า
แม่น
อืม
บ่บ่ซื้อบ่เล่น
ค่ะ
ไอ้ของซื้อเพี้ยนเนาะเจ้
แม่นอย่ามันเพี้ยนของหลวงปู่หมู่บ้านก็บ่เล่นเจ้าของก็บ่เล่นนะ
ครับ
ลาวใหญ่ก็บ่เล่นลาวน้อยก็บ่เล่น
นี่นี่จะอะไรนะ
โอ้ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
มื้อนี้วันยี่สิบเอ็ดครับ
รัสตาร์ไปเลยเนาะ
ยี่สิบเอ็ด
แม่นแล้วตาตัวหลวงปู่เพิ่นมักมาสิอะนะ
อืมว่าหนึ่งโอ้เต็มเต็มเลยนะ
แม่นโอ้ยมีผู้เพิ่นถือได้อยู่สิบบาทสิบบาทแล้วถือบ้านโอ้ยฟังอยู่
เจ้
โอ้ย
อืมมัน
เล่นน้อยโพดจังดอก
เออ
มันออกซุมื้อดีอยู่เดะเนาะ
โอ้ยออกมือนี่
เขาก็ว่าสิว่า ก็ว่าสิไปเฮ็ดหลายเที่ยดอกแต่ว่ามันออกดีอยู่นะ
เอาเฮ็ดเป็นหยัง
มันออกดีของเพิ่นอยู่เด้แม่น
คือเป็นตำลาว
เออตำเล่าเล่าสตาร์เลยตำเล่าสตาร์เลยเจ้
ตำลาวสตาร์
อืม
เออ
ตำเล่าสตาร์แล้วครับ
เออตำเล่าก็ได้สตาร์ก็ได้
อืมลาวสตาร์
อื่นก็ต่อ
แม่นเออมื้ออื่นก็ไปต่อมื้ออื่นเพิ่นก็บ่ได้บอกเพิ่นบอกมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นก็บ่ได้บอกนะ
เออ ครับผม
อืม
ผู้ใดซื้อสตาร์ก็ซื้อมานี่
เออผู้ใดอยากซื้อลาวก็ซื้อเนาะ
อืมซื้อเหล้าพัฒนาก็ซื้อมื้ออื่นไปจังซี่
ไปซื้อ แม่นแม่น
เป็นไปเบิ่งเพิ่นไป
ครับ
ห้าบาทสิบบาทพอเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
โอ้ยว่านก็แตกก็แตกแน่นอนเริ่มบนทั้งล่าง
อืม อืมแม่น
บ่ได้ซื้อน้ำปูว่านเขาก็ได้บอกได้นอนอาทิตย์
แม่นบอกอยู่
บอกว่าเริ่มสตาร์สตาร์เริ่มต้นไปเนาะ
บ่ได้ซื้อนำเพิ่น แม่นเพิ่นก็บอกตั้งแต่ลาวสตาร์ยัน
อืมขอพัฒนาเอาเด้
พุ่นละฮอดคำมับแม่นลาวพัฒนาว่านก็บอกก่อนลาวสตาร์บอกโดนนึงดิล่ะก่อนเลขหวยออก
อืม เออ เออเออ
ชุบอืมเขาบอกบ่ายโมงเนาะมันออกบ่าย บ่ายสามครึ่งเนาะลาวสตาร์
ครับผม เออมีเวลาเนาะ
อืมเขาของเขาทั้งบนทั้งล่างแต่ ให้สสให้สองตัวที่เก้าสามตัวเดียวแหมเนาะว่านเนาะแต่เสียดายเนาะ
อ๋อมื้อวาน อันมันเห็นก็สินำนำเพิ่นอยู่อืม
อืม
มื้อวานซื้อของอัน
อืม
มื้อวานซื้อของนาทิตย์นั่นล่ะซื้ออิหยังก็ เจ็ดสามศูนย์ก็ซื้อได้มื้อวาน
อืม
อืม
ว่าซื้อหกกลับเพิ่นซื้อ
มามาช่วงช่วง
บอกเดี๋ยวเจ็ดศูนย์เก้า
อือ
แม่
เออฮะ
ช่วงบ่ายๆพี่ไอ้บ่ายโมงพี่จะไอ้แม่ตุ้ยบ่อยู่แม่นบ่หมอรวยเนาะ
เออ
ค่ะเมื่อวานหนูบ่ได้
เอ
เบิ่งในคลิป
อ
หาโดนแล้วประมาณเที่ยแล้วก็จัดการก่อนเด้อ
ซื้อแต่ของนาทิตย์ล่ะเมื่อวาน
แม่น
อืม
ซื้ออยู่ซื้อเบิดซุตัวอือ
อ่ะ
แม่น
อัน อาจารย์เราเอิ้นไปหาเตี๋ย มันบอกตัวใดล่ะอาจารย์
แม่น ไอ้เพิ่นให้เพิ่นเขียนให้สามหกห้า
สาม หกห้าเล่นวะ
แม่นเท่านี้แหละ
โอ้ เดี๋ยวหลวงปู่ต้องกัดจะหน่อยเด้
หกเป็นเก้าบ่
เออ
สามเป็นแปด
สามเป็นแปด
<laughs>
เออ
เออรู้จักกันไล่มันแล้วก็
เออหลวงปู่เราเป็นที่ประจำ
กลับเอาตัว
แม่น
อืม
จังว่าเสียโอกาสถามหา
โอ้ว่านเนาะ
อืม
หมู่บ้านเนาะหมารวยเนาะเก้าก็เป็นสาวก็เป็นแปดอีหลีนี่เนาะออกแปดเก้าเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ อืม
แปดเก้าห้า
อืม
เออหลวงปู่นี่มีรถมีมีสองตัวละลักๆเนี่ย ก็คือสามกับหก
อืมแม่น
สามกับหกนี่ล่ะ มักกลับเลขอืม
อ่าน
อืม
แต่เมื่อวานเพิ่นให้สองตัวมื้อนี้เพิ่นให้สามตัว
บ่ตัดให้เพิ่นติ
โอ
โอ้มื้อวานให้สองติเพิ่นจะซื้อง่ายเนาะมื้อวาน
้ เออ อ้าวมือ
เมื่อวานให้เก้าสามตัวเดียวเนาะ
เออซื้อง่าย
เออ มันอยากที่ได้ตัดจังหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ
มื้อนี้มันมันมี
เพราะมันได้สามตัว
แต่เพิ่นอืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นวงไว้หาสาม
สามตัว
กับหาหกแค่นั้นแหละ
โอ้เพิ่นบอกให้วงเงินบ่
ห้าสามกับห้าหก
แม่น มักหาสามกับหาหก
อืม
หกหาแหละ
อ่ะ
เพิ่นก็บอกว่าเหย้าเลยเด้อ
อืม
มื้ออื่นบ่ต้องมาถามดอกเพิ่นว่า
เจ้
ยัง
แม่น
โอ้บอกคือเก่าเลยบ่
แม่น
อืม
มื้ออื่นบ่ต้องถามเด้อไปเหย้าเลยเนาะ
อืม
อืมอื่นบ่ต้องถาม
แม่นอื่นบ่บ่ต้องมาถามดอกเพิ่นว่าให้แล้วเพิ่น
หกห้า
อืม
ว่า มันออกตัวใดแล้วพะนะเพิ่นถามอยู่ดอกครูบาถามออกเก้าสามตัวหลวงปู่ให้ป้าที่โทพะนะว่ามึงถือบ่ เจ้าของถือบ่ล่ะบ่ครับเนาะ
อืมหลวงปู่ให้วงเธอก่อนนะทิศ
สามห้า หกห้าห้าหก ห้าสามสามห้าแค่นั้นแหละ
อืม
วงตัวเดียวเลยหาไอ้หาสาม
อืม
กับหกห้าแหละ
อืม ครับครับแต่ว่าผมขออนุญาตกันสามกับเก่าเลยเด้อ
อืม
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 ไอ้สามหกไอ้กันสามเก้าสินะ ไอ้หกห้าไอ้กันเก้าห้าสิละ
แม่น
ไอ้สามห้าก็อีกลบกันแปดห้า
อืม
อืม
แม่นเท่านั้นล่ะเลขเขา
มันสิกราฟอยู่ทำนี่แหละกราฟสามเก้าเก้านี่แหละประจำเลย
เลขผู้เป็นจังซั่นล่ะบ่มีออกคันออกบ่มีหมู่นี้
เออ
อ่า
เนาะ
บ่เออหมู่บ้านเก้าสามบ่
อืมเมื่อวานคู่เดียวติ
ออกสามเก้า
ซื้อง่ายติเมื่อวาน
ออกเก้าแปดอืมออกแปดเก้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่
ทั้งสามอันเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
ติแม่
ทั้งบนทั้งล่างเลขสองตัว
ออกสามเก้า ออกทั้งบนทั้งล่างไม่ไม่ตื่นวันนะ
เอฟ ซี คือสิหมานแต่หันได้ซื้อเมื่อวานนี่ก็สิเอ้ยเนาะ
เอาเอฟซีอาจจะต้องได้มั่นใจ
เสีย
เห็นผู้ว่าเขาว่าอะไรเนาะ
แม่น
อ้าวมันก็มีเขาไม่รู้
อ๋อแต่ว่าเขาเราก็เขาดูแม่นธรรมดาเลยเนาะ
มันก็เขาเรื่อยๆเด้มี ร้อนเขาเรื่อยไหมมันว่าห่างไหม
ลาสตาร์เพิ่น แม่น
อืม บางคนก็สิโอ้ยโดนเติบมันของปูนแต่ว่าเกินมาจังหวัดมันก็ขึ้นรถสินะ
แม่นแล้วหายไปประมาณสองสามงวดสองสามมื้อแล้วกลับมาเข้าแล้วดิ
เออ เออ แม่นครับ
สังเกตเลขเล่านะ
แม่นตัว
อืม
เอานะครับก็มี ให้สามหกหานะครับกัน สามตัวแปดเก้าหาเนาะกันเบิดเลยเด้อเนี่ย
แม่น
ตัดกับสามหกหกหาสามหา
แม่น
เน้นที่หกหากับสามหาชุดกันกับสามเก้าเก้าหาแปดหา
แม่นแล้วบอกเนี่ยแม่น
อันนี้
กันแบบบ่พลาดโอกาสเลย
บ่ให้ผ่านจังเม็ดเลย
ดัก <chuckles>
ว่าเลขชุดนี้สามารถเรียนได้เบิดเลยเนี่ย
อืมบ่ บ่
ค่ะดักไว้เบิดแล้ว
แม่นพุ่นละ
อืม
หลวงปู่ว่าฮอดมื้ออื่นมื้อเด้อว่า
อืม
ค่ะ
บอก เอฟ ซี ไป เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเบิ่งเขาเด้
ครับ อืม
เอาไปเล่นได้หมดตัวน้อยเนาะอือฮึ
อืม แม่นเมื่อวาน เมื่อวานก็ทั้งบนทั้งล่างแหละ
โอ้ยเขาหักเขาเนี่ย
แต่มันออกเลขลาวสตาร์ก่อนมันก็บ่ได้ไปบ่ไปลาวพัฒนา
มันเลยไปพัฒนาเนาะ
แม่น
เอาก็กินได้มันออกวันนี่ละ
ไปแต่เก่าตัวเดียวแม่นไปแต่เก่าตัวเดียว
กินลักสตาร์ก่อนแล้วค่อยว่ากันถือลักสตาร์ต้องอาจจะมาซื้อก็ได้
แม่นแต่ลาวสตาร์บ่ได้กับพุ่นละลาวพัฒนาเลยแหละ
อืม แม่นแม่นครับก็ถือว่า
อืม
ชัดเจนเนาะเรื่องแนวทางของหลวงปู่เนาะ
ค่ะ
ของอาทิตย์ลงไทยไปแล้วได้อมื้อเช้านี่แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
ครับครับลงไปแล้วครับผม
คนไทยเนาะ
เลขไทยเพิ่นก็เป็นเลขเอ่อเลขพุ่ม ปู่ฟ้าหัวแดงเนาะ ฝันฝันว่าบอกคนบอกว่าไปเอาอยู่รถหลานมันบ่
แม่น เลขผู้เพิ่นแหละ ครับผม
อืมเอาก็ลงไปแล้วเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ก็เบิ่งเอา
ครับ
ลงไปแล้วคลิปของอาทิตย์เพิ่นเป็นเลขไทยแล้วนะครับ
ครับผม
ไทยต้องงวดเลย เออให้จับหาจองลอตเตอรี่ไว้เด้อนะ
แม่น
งวดที่
ครับหามัก
งวดที่ผ่านมาเข้าสามคลิปหกสามเต็มๆเนาะ
อืม
แม่นแม่นเขาคักเขาเนี่ย วันนี้ เอฟ ซี ก็เห็นว่ามักอยู่คือบ่หาว่ามื้อนี้เห็นบ่ค่อยเบิ่งปานใดเด้
มันก็บ่ทันใกล้มื้อเนาะ
แม่น
เออจะได้หาว่า
ว่า
เอฟ ซี นะครับ
แม่น
เห็นก็แคป
มันบ่ทันได้ใกล้มื้อเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนึง
ไอ้ของเห็นแล้วก็อยากผู้เดียวหลายส่งไลค์ส่งแชร์ไปเนี่ย กดไลค์กดแชร์ไปพี่ให้น้องนำแน่ให้พี่ให้น้อง
ครับผม
ให้กำลังใจหมารวยเนี่ยกับแม่ตุ้ยนะนะครับ
ค่ะ
เออพอจะได้นำในทางสดีนำเสนอเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาสรุปว่าเป็นว่าหลวงปู่เนาะนาทีเนาะ
ครับผมครับ
หลวงปู่
ครับผม
เอิ้นไปเอาบอกว่าสามหกหานวะ
แม่น
ครับมาเลยกันให้แปดเก้าหาเด้อนะครับ ตัดให้ก็คือสามหกหกห้าสามห้าคือชุดหลัก ชุดกันนะครับคือสามเก้าเก้าห้าแปดห้าเด้อนะครับสามกับหกเนี่ยมันมักกลับเรียกคนตลอดเลย
ค่ะสามเป็นแปดบ่
เออสามเป็นแปดหกเป็นเก้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็เบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อนะครับมักตัวใดก็ลองซื้อลองหาเบิ่งสำหรับในทางหลวงปู่แม่นๆนะครับนาทิตเอามาให้เด้อนะครับ
ค่ะ
อ่าลืมเขียนว่าหลวงปู่ตัวนี้เขียนแต่นาทิต
อืมเขียนหลวงปู่เด้อเดี๋ยวว่าเลย
อ่า
ค่ะ
ข่อย
เออ เขียนแต่นาทิตเนี่ยลืมเขียนหลวงปู่
หลวงปู่
อืมเขียนเขียนลงไปเลขหลวงปู่
อืม เออเอาตามนั้นเด้อนะครับหลวงปู่เด้อหลวงปู่
ครับ
นาทิตเอามาฝากก็เสือ
ครับผม
อ่าให้โชคให้มานเด้อนะครับ
ของหลวงปู่
ครับไปปังๆขึ้นมาบ้านแหละ
ครับผมขอบคุณหลายๆที่ มาปันในทางครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ